โอ้เดี๋ยวนี้มันก็ทั้งแดดทั้งฝน เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก สลับกันไปสลับกันมา เดี๋ยววัดเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ยฝนยิ่งจะหนัก ระวังเดี๋ยวน้ำท่วมเนอะมันท่วมมาจากภาคเหนือแล้ว ภาคเหนือมัน ยุ่งวุ่นวายไปหมดเลย ต่อไปมาภาคอีสานหรือเปล่าอ่ะ ถ้าไม่อยากให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมืองภาวนาเยอะๆทุกคนรวมกันมาภาวนาเนี่ย พลังจิตจะปิดกั้นน้ำเนี่ยมันไหลลงไปนู่น ไหลมันผ่านลงไปน้ำโขงออกทะเลไม่ผ่านเข้ามาในตัวบ้านตัวเมืองเนี่ยนะ พอพลังแห่งการภาวนา พลังจิตนี่ไม่ธรรมดานะ เหมือนสังฆราชท่านว่าแต่สิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ อย่าไปเข้าใจนะว่ามันไม่มี พลังอะไรก็ ยังมหาศาลแต่สู้พลังแห่งจิตที่ได้รับการอบรมไม่มี พระพุทธเจ้าจึง ในขั้นสมัยพุทธกาลที่ยังกล่าวว่า พระพุทธเจ้าท่าน ทำอะไรเนี่ย ในสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้เนี่ยแต่พระองค์ ทำง่ายประดุจดังบุรุษผู้มีกำลังยืดแขนหดแขนฉะนั้น ในไตรปิฎกท่านจะกล่าวไว้อย่างนั้น ในมนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้ แต่ผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมจิตใจมาดีแล้ว ท่านทำได้ ง่ายประดุจดังบุรุษผู้มีกำลัง ยืดแขนหดแขนฉะนั้น คิดดูดิคนที่มีกำลังยืดแขนหดแขนมันง่ายขนาดไหน นั่นแหละผู้ที่ได้รับการอบรมทางด้านจิตใจแล้ว ท่านทำอะไรมันง่ายอย่างนั้นน่ะ ในสมัยพุทธกาล พระอริยสงสาวก ผู้ที่มีจริตนิสัยไปในทางอภินิหารก็เยอะแยะ หลายท่านหลายองค์ ที่แสดงกล่าวไว้ เป็นจุดเด่นก็คือพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาเนี่ยเป็นผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ ท่านแสดงอะไรทำอะไรก็ ในที่มนุษย์ทั่วไปมันทำไม่ได้ แต่ท่านทำได้เพราะจิตใจของท่านได้สั่งสมมาได้อบรมมา เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย เราจะเอาตัวเราเองเป็นเกณฑ์ก็ไม่ได้จะทำอะไรต่ออะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราจะเอาตัวเราเองเป็นเกณฑ์มันก็ไม่ถูกต้อง ว่าพอตัวเราทำไม่ได้เราก็มองว่าคนอื่นเขาทำไม่ได้ หมด อันนั้นก็แสดงความโง่เกินไปแหละ ตัวเราทำไม่ได้ก็เพราะตัวเราไม่ได้รับการอบรม แต่คนอื่นที่เขาทำได้ก็เพราะเขาได้รับการอบรม เรายกตัวงานเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนนักกีฬาเนี่ยแหละ เห็นไหมนักกีฬาแหละเขาได้รับการอบรมฝึกฝนทางร่างกายโอ้ยเขาทำอะไรได้แปลกประหลาด ไอ้พวกเราให้ไปทำอย่างนั้นเราก็ทำไม่ได้ตอนนี้เราไม่เคยเห็นแบบนั้นเราเอาตัวเราเองไปเกณฑ์โอ้ยไม่ได้เราไม่ได้หรอก อันนั้นก็แสดงความโง่ขึ้นไปนะ เห็นไหมนักกีฬาเนี่ยทำอะไรแปลกๆเหมือนไปดูนักกีฬาอะไรยิมนาสติกเนี่ย ก็ทำไม่เป็นตัวทั้งตัวไม่มีกระดูก ไปบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวยังไงก็ได้ไปหมด โอ้ยเราแอนหน่อยก็ตัวจะหักตายแล้ว แล้วเราก็เข้าใจเราก็ไปยกขี้ตู่เอาว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกพอเขามาเล่าให้ฟังโอ้ยทำไม่ได้ไม่ได้มันขี้โม้ อันนี้เรามาพิจารณาดูดิ พอย้อนเข้ามาถึงจิตเหมือนกันนะ จิตเราไม่ได้รับการอบรมเราไปฟังเรื่องราวของจิตท่านผู้ที่ได้รับการอบรมเราก็ยกเอาตัวเราเองเป็นเกณฑ์โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้มัน อันนี้มันก็แสดงความโง่เกินไป จิตที่ท่านได้รับการอบรมมาแล้ว มันก็ทำได้ในสิ่งที่ ผู้ที่พวกเราไม่ได้รับการอบรมไม่สามารถทำได้ <coughs> แต่ก็ไม่แน่ <coughs> ถ้าจิตใดเราได้รับการอบรม มันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเรามีจริตนิสัยในทางนั้น ได้สั่งสมบารมีมาแต่เก่าก่อนอย่างนั้น เราก็อาจจะทำได้ ต่างเช่นที่ท่านกล่าวไว้ ในตำรับตำราถึงอภิญญาเนี่ย อภิญญาคือคุณวิเศษ <coughs> ที่ไม่มีอยู่ในบุคคลทั่วไป แต่จะมีอยู่ในเฉพาะบุคคลที่ได้ฝึก อบรมมาดีแล้วเนี่ย แสดงอภินิหารต่างๆทั้งหลายได้ <coughs> เพราะนั้น เรื่องพลังจิตอำนาจของจิตนี่ <coughs> มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ถ้าจิตที่ได้รับการอบรมแล้วเนี่ย มันทำได้เท่านั้นเหมือนกับดูจิตใจของเราเนี่ย เป็นข้าทาสของกิเลสขนาดไหน กิเลสความโกรธความโลภความหลง ราคะตัณหามานะทิฏฐิต่างๆทั้งหลายมันแผดเผาเราขนาดไหน เวลาโกรธมันครอบงำเราอะไรคิดดูดิมันเป็นยังไง หน้าเป็นหน้าดีๆเป็นมนุษย์ ก็เป็นหน้ายักษ์หน้าผีขึ้นมาทันทีตาแดง หน้านิ้วคิ้วขมวด เป็นอะไรต่ออะไรสารพัดอย่าง ตอนนี้จิตท่านผู้ที่ได้รับการอบรมท่านสามารถชำระ ไอ้ความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหาออกไปจากจิตจากใจของท่านหมดสิ้น ไม่มีกิเลสตัวใดที่จะแสดงตัวตนขึ้นมาครอบงำจิตใจของท่านได้อีกต่อไป เมื่อไม่มีกิเลสตัวใดเหลือที่จะอยู่ที่จะไปครอบงำจิตใจของท่านได้ กายวาจาของท่านที่แสดงออกไปมันก็ไม่ได้แสดงออกไป ด้วยอำนาจของกิเลส สิ่งที่มันแสดงออกไป ด้วยความเป็นธรรมภายในจิตในใจมันก็ล้วนแต่นำมาซึ่งความร่มเย็น ซึ่งความอบอุ่นซึ่งความสุข ให้แก่ตนเองและแก่สัตว์โลกทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้ากิเลสมันแสดงตัวตนออกไปทางกายวาจามันก็ล้วนแต่แสดง สร้างความเล่าร้อนสร้างความเดือดร้อนสร้างความทุกข์ ให้เกิดขึ้นทั้งตนเองและบุคคลผู้อื่นทั่วไป อันนี้แหละเพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยเป็นของอบรมได้ ไม่ใช่อบรมไม่ได้ เราอย่าไปว่าเรื่องเอาไว้เรื่องนั้นเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของ พระอรหันต์ มันก็เลยเหมือนกับนิทานเรื่องเล่าปรำปราบอกการครั้งหนึ่งมีอันนั้นมีอันนี้มา แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นของที่ทุกคน ล้วนแต่สามารถปฏิบัติได้และปฏิบัติได้ทุกการทุกเวลาเป็นอากาลิโกไม่ประกอบไปด้วยกาลด้วยสมัย ในคุณธรรม ในธรรมคุณท่านจึง ท้าทายฝักมือเรียกเลย ฝักมือเรียกให้วิญญูชนทั้งหลายเข้ามาเลยเข้ามาประพฤติปฏิบัติมาพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง เหมือนท่านบอกว่าพริกมันเผ็ดนะ พวกเราก็สามารถสัมผัสความเผ็ดได้ทั้งนั้นถ้าเรายกพริกกระบาใส่ปากเคี้ยว แล้วความเผ็ดของเรากับความเผ็ดของท่านก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย เหมือนกันหมด ความรู้แจ้งในธรรมก็เช่นกันนะ พระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกอรหันต์ท่านรู้แจ้งอย่างไรเราผู้ประพฤติปฏิบัติถึงจุดหมายนั้นเราก็รู้แจ้งเหมือนท่านไม่ได้แตกต่างกันแหละ เหมือนเนี่ยท่านเคี้ยวพริกเราเคี้ยวพริกนั่นแหละ มันก็มาสัมผัสกับความเผ็ดเหมือนกัน ไม่ใช่ท่านเคี้ยวพริกแล้วเผ็ดเรามีแต่เราเคี้ยวพริกแล้วมันหวานที่ไหนล่ะ มันเป็นไปไม่ได้มันเหมือนกันหมดถ้าไม่ได้ผูกขาดวางไว้ให้เป็นสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัติทั้งนั้น เพราะนั้นเราได้ยินได้ฟัง ในเรื่องราวพุทธประวัติเอ่ยอนุพุทธประวัติเอ่ย ประวัติของพระสงฆ์สาวกอรหันต์องค์นั้นองค์นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมีคุณวิเศษอย่างนั้น อะไรต่ออะไรต่างๆพอเราได้ยินได้ฟังหรือได้ศึกษา มันไม่เหลือวิสัยที่เราจะปฏิบัติไปถึงจุดนั้นได้ ถ้าพวกเราพยายามภาคเพียร เพราะฉะนั้นธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกมาไว้นั้น ล้วนแต่ประกาศสอนโลกไว้เพื่อให้ชาวโลกนั้นน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่มากราบไหว้อ้อนวอนขอร้องให้มาดลบันดาลให้ผู้ข้าเป็นอย่างนั้นได้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรต่อไม่ใช่อย่างนั้น อันนั้นผิดรูปแบบในพุทธศาสนาเราเป็นลัทธิเป็นเรื่องราวเป็นลัทธินอกศาสนาเรา แต่ลัทธิศาสนาของเราต้องอัตตาหิโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน น้อมนำมาปฏิบัติ โดยเฉพาะจิตภาวนา อยู่ในบ้านอยู่ในวัดเข้าบ้านเข้าเมืองเข้าไปที่ไหน เอาจิตภาวนา ไปอบรมด้วย อยู่ที่ไหนให้มีสติ คือความระมัดระวังรักษาจิตควบคุมจิต ให้อยู่กับที่เดียวจุดเดียวจะอยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธก็ได้ ให้มันอยู่จุดเดียวที่เดียวเท่านั้นแหละ นะอยู่กับปัจจุบัน ที่เดียวเมื่อมันไม่แส่สาย ไม่แส่สายไปซ้ายไปขวาไปดีไปชั่วไปชอบไปชัง มันอยู่ในจุดเดียวมันก็เด่นขึ้นเด่นขึ้น ที่สุดแล้ว มันก็ ก้าวเข้าไปสู่ความสงบ เป็นสมาธิมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง นี่แหละคุณธรรมของจิต ถ้าจิตมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เรียกว่าสมาธิแล้ว มันไม่มีอะไรภายนอกที่เขามาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกาย แล้วจะมาครอบงำจิตใจดวงนี้ได้เหมือนแต่เก่าก่อนอีก แต่ที่จิตใจดวงนั้นเนี่ยมีปัญญาเข้าไปคลี่คลายพิจารณาแยกแยะปัดขวาดเช็ดถู สิ่งที่มันสกปรกรกรุงรังอยู่ภายในจิตในใจให้มันเบาบางออกไปเบาบางจนกระทั่งถึงหลุดออกไปจิตใจก็สะอาดสะอ้าน เหมือนกับเมื่อ บ้านเรือนของเรามันสกปรกอยู่ซอกมุมนั้นซอกมุมนี้อะไรต่ออะไร เราไปฝาดมันเข้ามาฝาดมันเข้ามาขี้ฝุ่นยักษ์ใหญ่อยู่ซอกนู้นมุมนั้นอะไรต่ออะไรฝาดมาให้หมดฝาดมากองรวมกัน กองรวมเป็นกองเดียว จากนั้นก็ตักมันออกไปทิ้งนอกบ้านโอ้ยบ้านสะอาดทันทีเลย จิตใจของเราเหมือนกัน จิตใจของเราจะมีทุกข์อยู่ซอกมุมนั้นกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดวิตกกังวลอะไรต่อยุ่งเหยิงวุ่นวายมาแต่ไหนแต่ไรมา ฝาดต้อนมันเข้ามาฝาดต้อนเข้ามาฝาดต้อนด้วยสมาธิเนี่ยตัวสมาธิเป็นตัวฝาดต้อนเข้ามาฝาดต้อนเข้ามา พอมารวมกลุ่มแล้ว ไม่ว่ามันเกิดมาจากไหนตัวสมุทัยตัวไหนก็ตามเหตุให้เกิดทุกข์ตัวไหนมันรวมกลุ่มรวมก้อนแล้ว จากนั้นปัญญาเนี่ยปัญญาตักออกไป ปัญญาตักออกไปทิ้งนอกบ้านนอกจิตนอกใจออกไปหมดสิ้นจิตใจมีแต่ความใสสะอาด เบิกบานผ่องใสเรียกว่าความบริสุทธิ์ นี่แหละจิตของพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์อย่างนั้น จิตของพระสงฆ์สาวกอรหันต์บริสุทธิ์อย่างนั้นเพราะท่านได้ฟาดเช็ดถูจิตใจของท่าน ให้หมดสิ้น สิ่งที่เป็นเสี้ยนหนามอยู่ภายในจิตในใจมากี่ภพกี่ชาติหลุดออกไปจากจิตจากใจหมดสิ้น จิตนั้นก็เหลือแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เบิกบานผ่องใส อยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็สุขขังวัตตะสุขขังวัตตะสุขหนอสุขหนอ เป็นปรมังสุขขังเป็นสุขอย่างยิ่งเลย นี่แหละถ้าพวกเราเดินตามรอยของท่าน เราเดินตามรอยของพระศาสดาเดินตามรอยของ พระอริยสงฆ์สาวกเดินตามรอยของครูบาอาจารย์ จุดหมายปลายทางเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญได้เช่นเดียวด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ